สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องดีเจอ้วนเมืองดอกบัว Channel นะครับ ครับ ฝนถล่มกทมครับ กรุงเทพน้ำท่วมครับมื้อนี้โอ้น้ำเจิ่งนอง เต็มเลยนะครับสำหรับกทมของเรา เมื่อคืนฝนลงหนักเลยทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลมนะครับโอ้โหถล่มกทมอ่วมอรไทยนะครับ นี่คือสถานที่นะครับอมรพันธ์เก้าหมู่บ้านอมรพันธ์เก้าวังหินครับ สุดยอดนะครับ ท่วมหมดเลยครับ อ๋อสุดยอดในรอบปีนะครับ ปีนี้มาเร็วมาแรงอ่ะนี่คือบรรยากาศน้ำท่วมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กับช่องดีเจอ้วนเมืองดอกบัว Channel เราจะหาคลิปลงคลิปบรรยากาศน้ำท่วมหรือว่าคลิปต่างๆให้ดูกันทุกวันนะครับ ฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ช่องดีเจอ้วนเมืองดอกบัว Channel นะครับฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ